สวัสดีครับ วันนี้ตะโก้พามาดูที่แปลงหนึ่งที่ตำบลดงประคำนะครับ อยู่ในเขต หมู่ 9ดงประคำนะครับ วันนี้เป็นที่ไร่นะครับ เป็น ที่ที่ติด ภูเขาด้วยนะครับ เป็นชายภูเขานะครับ
Wow.
เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปนี่ อันนี้คือแนวภูเขานะครับ ผมชื่อเขาปลังนะครับ ผม โอเค ที่ตรงนี้นะครับเป็นที่จำนวน 17 ไร่นิดๆนะครับ ผมพื้นที่เนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นที่ดินร่วนปนทรายนะครับ ผมดินร่วนปนทรายเนี่ย ก็เหมาะสำหรับการปลูก มันนะฮะที่เห็นข้างๆนี่ก็จะเป็นมันนะครับ อันนี้โซนบนนะครับของอีกเจ้าหนึ่งแต่ของเราเป็นแปลงนี้ครับผม เป็นแปลงนี้นะครับ เป็นเจ้าของนี่กำลังทำอ้อยอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนบนนี่ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับ แต่เป็นแปลงเดียวกันพื้นที่เนี่ยเจ้าของเขาแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ โซนบนเนี่ยที่เจ้าของเขาทำไร่มันเนี่ยจะมีประมาณอยู่ประมาณสัก2ไร่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นทำเป็นไร่อ้อยนะครับ ผมพื้นที่แปลงนี้ก็เหมาะสำหรับการปลูกพืชไร่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยหรือว่าสับปะรดนะครับ ถ้ามีนายทุนที่สนใจอยากจะมาลงสวนทุเรียนเนี่ยฮะก็สามารถทำลงได้นะครับ เพราะพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ติดชายภูเขาจะบรรยากาศดีมากนะครับ ผมเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูระยะในระยะทางของป่าอ้อยนะฮะ เห็นไหมครับป่าอ้อยก็คือนี้เป็นของแปลงนี้ทั้งหมดเลยครับ ด้านท้ายของป่านี่ของอ้อยนี่ก็จะเป็นติดคลองเลยนะครับ ที่แปลงนี้ ด้านท้ายเนี่ยจะติดคลองสาธารณะนะครับ ด้านหัวแปลงคือด้านนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ผมที่ใช้สัญจรกันนะครับ มาพื้นที่ตรงนี้จำนวน 17 ไร่นะครับ หน้ากว้างที่ติดถนนสาธารณะเนี่ยประมาณ 80 เมตรนะครับ แล้วลึกไปถึงสุดคลองเนี่ยจะอยู่ประมาณที่102เกือบ300 เมตรนะครับลึกสุดของที่แปลงนี้จะอยู่เกือบ300 เมตร อยู่ที่260 กว่าเมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ติดกับคลองครับมีหน้ากว้างอยู่ประมาณ 160-170 เมตรนะครับ ผมตอนนี้ระยะทางที่เข้ามาถึงไร่จากถนนดำในหมู่บ้านครับจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2 กิโลเท่านั้นนะครับ ผมถ้า ท่านใดสนใจนี่ติดต่อตะโก้มาได้นะครับ พื้นที่วันนี้ตะโก้ให้ดูในมุมกว้างๆก่อนนะครับ เพราะเราไม่สามารถเดินไปที่ท้ายแปลงได้ครับ เพราะตอนนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นแปลงข้าวโพดนะครับ แล้วก็เป็นแปลงอ้อยนะฮะมันก็ช่วงหน้าฝนช่วงนี้ด้วย มันก็จะรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าตะโก้จะแผนภาพมุมสูงให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจที่แปลงนี้ก็ add ไลน์ หรือโทรหาตะโก้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตะโก้ลงเบอร์ไว้ให้นะครับ โอเค คลิปนี้เราพามาดูบรรยากาศ กับที่แปลงนี้ที่ตำบล ดงประคำจำนวน 17 ไร่นะครับ ก็คือบริเวณนี้วิวทิวทัศน์ของเขานี่ก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นแนวเขาเหมือนกันนะครับ ผม ฝั่งด้านหน้าตะโก้นี่ก็จะเป็น เขาเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่งเดินตามมานะอันนี้คือ แนวถนนสาธารณะนะครับ ที่มีความกว้างของหัวแปลงที่ติดถนนครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็คือเจ้าของก็คือตะโก้จะคัด จะสรรหาเจ้าของที่ค่อนข้างคุยง่ายและใจดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็สะกิดเข้ามาได้ครับมา นี่ครับคือหน้ากว้างของแปลงเรานะครับ กล้องก็เดินตามไปไวหน่อย หน้ากว้างของแปลงสาธารณะแปลงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 80 เมตรนะฮะอย่างที่ตะโก้บอกไปเบื้องต้นนะครับผม นี่ครับอีกมุมนึงเดินตามมา นี่ครับ คือบรรยากาศของแปลงนี้นะครับผมก็ถนนก็คือค่อนข้างมาสะดวกหน่อยแต่ตอนนี้มันเป็นติดช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็เลยดู รกไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราซื้อบรรยากาศนะครับ ก็ โฉนดเป็นครุฑแดงนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับผมโอเคครับคลิปนี้ ใครสนใจโทรติดต่อตะโก้มา add ไลน์ตะโก้มาครับเดี๋ยวคลิปหน้าตะโก้จะพาไปดูมุมสูงภาพโดยรวมทั้งหมดของที่แปลงนี้ว่าเขามีความสวยยังไงครับ
Okay.
สนใจยังไงต้องการพิกัดยังไงติดต่อตะโก้มานะครับรายละเอียดเพิ่มเติมหากใครสนใจเจ้าของก็ใจดีเหมือนเดิมโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ